อัลลอฮ์ เมื่อจันทราราตรีนี้นั้นส่องแสง เราร่วมแรงร่วมใจมากหนักหนา อีมารอห้าสิบปีที่ผ่านมา กาลเวลาไม่อาจให้เราเปลี่ยนไป
ยามตะวันลับขอบฟ้าอันมืดมิด เมื่อทุกทิศนั้นมืดมนไร้จุดหมาย ค่ำคืนนี้อีมารอเปล่งประกาย คืนสุดท้ายอยากให้ท่านอยู่กับเรา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อิสติฮบาบุนวะเราะห์มะตุนมินัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาดุยูฟินกิรอม
May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all, our honored guest for today.
ขอความรักความเมตตาความปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแก่บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ อัฮลันวะซะฮลันวะมัรฮะบันบิกุมอิลาฮัฟละตินมุบารอกะ อิมาเราะตุดดีนฟีฮาซิฮิสซะนะ
Ladies and gentlemen, welcome to Emaratud-deen Charity this year. ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานรวมน้ำใจอิมาเราะตุดดีนในปีนี้ และขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของอิมาเราะตุดดีน ซึ่งเป็นเรื่องราววิถีชีวิตมุสลิมริมคลองลาดพร้าว ที่เจริญเติบโตมาพร้อมกับการพัฒนามัสยิดอิมาเราะตุดดีน
ซึ่งในอดีตชาวคลองลาดพร้าวส่วนใหญ่คือครอบครัวที่อพยพย้ายถิ่นมาจากบ้านสามอินสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเพื่อมาตั้งรกรากณริมคลองลาดพร้าวแห่งนี้ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ
ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ผ่านมาแล้ว สี่สิบ ปี มัสยิดหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้น เดิมเป็นอาคารไม้ และได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ
และปีนี้คือปีที่สิบเจ็ดที่เรานั้นได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นซะนาวีของอิมาเราะตุดดีน เราเรียนรู้เรื่องราวอย่างมากมายเพื่อเป้าหมายแห่งความสำเร็จ วิธีการที่เรานั้นเลือกใช้จนกระทั่งถึงวันนี้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานแนวทางที่เรานั้นมั่นใจ จึงทำให้เรานั้นสามารถผลิตบุคลากรที่ดีออกสู่สังคมได้
حياة المسلمين الصالحين
ชีวิตของมุสลิมที่ดีนั้น
هي حياة المتقدمين أبدا
คือชีวิตที่พยายามจะก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ
ليت فيها بقاء في مكانها
คือชีวิตที่ไม่จมปักอยู่กับที่
وبل أن يتطور بنون انتهى
แต่ทว่าชีวิตนั้นจะต้องพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุด
وندعو حضراتكم إلى الموضوعات المهمة عن مرحلة الثانوية.
Are you ready for our Sanawi Exclusive Show?
และทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ที่จะเข้าสู่กิจกรรมสุดพิเศษของนักเรียนระดับชั้นซะนวี เพื่อบอกเล่าให้ท่านรับรู้แนวทาง วิธีการศึกษาและการใช้ชีวิตของพวกเรา
และปีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
ปีนี้เรื่องราวจะน่าสนใจมากแค่ไหน
เราจะนำประเด็นใดมานำเสนอแก่ทุกท่าน ไปรับชมพร้อมๆกับพวกเราในชุดการแสดงที่มีชื่อว่าอิมาเราะห์ Talent
อิมารอทะเลน